ถามสอท่อท่านตะวันก็ได้ ตื่นเศร้ามาบ้านละแล้วบอกว่าเขาซวยหนาหรือว่าเล่าหนา เป็นผู้หนาตารอเอาออร่าให้จับมือกับคนนั้น อยากได้รางวัลแหนบห้องถ้ำให้จับคนนั้นท่อนเวลาพิธีกรบอกประธานบอกรู้สึกท่อนสายตาบดี อ่ะเดี๋ยวจะขอเนี่ย อ้าวเดี๋ยว อ่าผมบอกเพื่อใกล้น้ำใหญ่เพื่อปล่อยนี้จากผม เหตุไหนสมบูรณ์นี่จะเป็นทองคำเป็นเพชร พี่น้องบ้านตาดจะได้อุดมสมบูรณ์เชิญนะครับ ไปทุกคนนะครับ เชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับไปที่สวนส้มโอเลยครับต้นโอสองต้น ต้นหนึ่งชื่อแสงคำ ต้นอีกต้นหนึ่งชื่อว่าเพชรนินจินดา ร้านทำส้มโอของดีศรีสะเกษส้มโอเมืองจันทร์เรา ไปเลยนะครับไปไปไปใต้ต้นส้มโอ อย่าไปดึงส้มโอเขาไหนอย่าไปลูบแห้ง ค่อยๆจับค่อยๆลูบลูกโอเพิ่น
ลูกนี้ก็น่าจะประมาณเฉลี่ย เป็นที่อยู่ของหนอนเจาะ
ดินน้อยลงเรื่อยๆจนแมวนอนหัวแล้ว เหตุไฉนสิเป็นเสือคล่องสามหวงแหนดิน น้ำปลา โดยเฉพาะปลาหรือปลาชุมชนในลุ่มน้ำห้วยทุกท่านหาพบกับเพิ่ม พี่น้องก็ระดับโลก โมเมนวิทยากรเป็นขี่โลกเลย วิทยาศาสตร์มีออกซิเจนมีธาตุมีสารอาหารอะไร มนุษย์ที่เกิดมาแต่ก่อนแต่ว่าถ้าใส่สารเคมีหลายสารเคมีไงใส่หูดังก็ตายแต่บ่ทันออกจากท้อง โยศิลา เนาะ ผมไปศิลาได้เหตุผลจากท่าน ให้เกียรติมาเป็นประธานแม้ว่าวันนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายในพื้นที่อำเภอเมืองจันทร์ ในเบื้องต้นอำเภอเมืองจันทร์โดยสำนักงานเกษตรอำเภอและองค์กรหน่วยและแหล่งเพาะปลูกหลักอยู่ในพื้นที่บ้านตาดหมู่ที่หกตำบลตะโกน และได้ขยายผลในโอที่ถูกวิธีนอกจากการ รับประทานส้มโอซึ่งเป็นผลแล้ว
อบรมโครงการ ผลิตภัณฑ์แปรรูป อาหารในวันนี้แต่บาทเดียวนะครับท่านทำให้แบบตกนะนั่นนะอันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ส้มโอโดยเฉพาะเลยเรียนอย่างนี้ที่ไปที่มาของส้มโอ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเงียบ มันอยู่ในไห
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในการในการเปิดตัวขึ้นมาเนี่ย มันง่าย แต่รักษาไว้ มันยากนะ ส้มโอ จี ไอ มันก็จะเข้ากับที่กำนันพูดว่าวันนี้ปลูกที่นี่ เท่านั้น รายได้ และความยั่งยืนของลูกหลานเราที่จะเกิดขึ้นมา ผมมองในอนาคตข้างหน้าว่าวันนี้ ถ้าเกิดท่านขายส้มโออย่างนี้ ท่านมีเมนูอะไรท่านมาเสนอนายกแท่งเฮ้ย แซ่บเว้ย เอาไปคนชิมโยอบต
ก็แล้วแต่ราคาจะได้นะครับ ซึ่งก่อนนี้ราคาที่ขายอยู่บ้านเราก็ไม่เกิน สามสิบ บาทนะกิโลนึงนะครับ
อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ อะไรอะไรก็ดีที่เมืองจันทร์
เราก็ปลูกนะคะ ตะไคร้ก็ปลูกเองหัวใหญ่สีขาวนะคะ ค่ะปลอดจากสารพิษนะคะอันนี้ก็คือเป็น พืชที่สร้างรายได้ระยะสั้นให้กับนะคะเราเอามาโขลกโขลกพริกตอนนี้คือเอา เอากะทิลงทำเองค่ะ ค่ะก็เอาเอาลงไปผัดให้หอมเพราะว่าอ่า ลงนะคะ หมูลงนะคะ หมูค่ะ
หมูหมูกี่ขีดกี่กิโล
ค่ะ แนอีแนอี ที่แปลว่าหมูค่ะค่ะอลิคือหมูนะคะ อลิติดติดอลิปืดปืดให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะเพื่อให้อ่าเครื่องปรุงเข้าเข้าเนื้อหมูนะคะ
โอ้ยหิวดิ
ค่ะสารอาหารครบถ้วนนะคะ อันนี้น้ำปลานะคะ นิดหนึ่งค่ะอย่างละนิดนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะเพื่อ ตัดค่ะเพื่อความกลมกล่อมนะคะอันนี้ก็อ่ากำลังบิบิลงเนาะ ค่ะบิบิส้มโอออกเป็นชิ้นๆนะคะ ค่ะ เอาเอาช่วยกันค่ะจะได้ละเอียด
อ่ะขอขอขออนุญาตสักชิ้นนะครับ
เมนูนี้ มีแต่บิ๊กบิ๊กนะคะเชฟ ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ ถ้าหมดมันจะเยอะ จะเยอะมากนะคะ
พอพอผัดแล้วนี่ลักษณะคล้ายๆกับเป็น
หน่อย
อ๋อใส่กะทิ
ค่ะ อันนี้คือเมนู เมนูแรกของบ้านของกลุ่มนะคะ
อันนี้เมนูอะไร
เมนูแกงคั่วว่างค่ะ
โอ้หอมเนาะ
เป็นยังไงคะ
กดไลค์นะครับ
หอม
รสชาติ
กดไลค์หน่อย
แอมคลังคลังค่ะ
แอมอีหลี แอมแอม
อันนี้นะมา
แอมจะมัด
เดี๋ยวผมยัดคำว่าส้มโอแอมแอมนะครับอ่ะ
มาเลยนักพงษ์เหตุงานสังฆทานเท่าไหนให้กิน แจกทานสังฆทาน
น้ำผสมกับแป้งนะคะคนคนให้เข้า
ต้องไม่ใช้ประหยัด
เอา เอาเชิญ อันนี้คือการคนแป้งนะคะเราจะคนไปข้างเดียวนะคะเราจะไม่คนวนกลับมานะคะ น้ำมันน่าจะได้ที่แล้วเอา อ้าวลำดับต่อไปนะคะก็เราก็จะเอาส้มโอลงไปในแป้งนะคะ ลงไป ชุบแป้งค่ะ อ่าชุบแป้งแล้วนะคะน้ำมันแล้วนะคะ ในน้ำมันไฟอ่อนๆนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เมนูนี้คือชุบแป้งทอดนะคะ
แป้งทอด
ค่ะส้มโอชุบแป้งทอดนะคะส้มโอที่เราเห็นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะไม่เก็บความแก่เกินไปนะคะ แป้งก็กรอบแล้วค่ะ
อันนี้คือแม่บ้านนะคะ อุตสาหกรรม
อ่าตอนนี้ก็สุกพอดีแล้วนะคะ ยกขึ้นตักตักใส่ตะกร้อ
ว่า คนทอดนี่ไฟแรงกำลังดี
เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ อ่าให้น้ำมันสะเด็ดก่อนนะคะ ก็กลมกล่อมแล้วก็ไม่ต้องจิ้มนะคะ อ่า อันนี้คือกระทะที่สองนะคะ ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราทอดด้วยความใจเย็นนะคะ ใจร้อนไม่ได้นะ เดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ใจเย็นนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ
เอ๊ะเกษตรอำเภอขอจับข่าวไอ้ไอ้ไอ้ตอนทอดนะครับ
อ๋อจะข้ามแนวสันว่า
มันเสียเลาะลงไปมันก็จะเป็นมันน้ำมันเหมือนเดิม
สอง
เออ
จิ้ม
สาม
จิ้ม
เมนูนี้พอหรือยังคะ ต่อไปจะเป็นเมนูที่สามนะคะ เมนูยำนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปอุดหนุนเนาะ
พอดีแหละ กินไปสามเมนูนี้อิ่ม
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่ เดี๋ยวขยับนิดนึง
ขยับก่อนนะคะ อ่า โอเค
มันมันมันเริ่มดับ
แมลงวันก็ได้ออกใหม่โอออกโทรทัศน์ด้วยนะน้ำตาลส้มนะคะ หรือว่าน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบนะคะ ในการยำส้มโอนะคะ เอาสิบใช่ไหมคะ อย่างละสิบ
นักเรียนมาดูนะครับเดี๋ยวเวลาไปทำ
เอานับนับนักเรียนนับสาม สี่
เบียร์
บอล
ไป ปอน
เอาเติม
เราไม่ถึงนะ
ตะบะ ตะโว
เดี๋ยวจะจุดไง
เบียร์คือสองไปคือสาม ปอนคือสี่ เซิงคือห้าอ่าเคล็ดลับนะคะมะพร้าวที่จะอร่อยเราต้องคั่วตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีสามนะคะ
เต้แน่พอแล้ว โอเค เอาจะจุดอันแดง
ศาสตร์มันจะมีช่องผาช่องระหว่างเขา คารุ เวลาผู้สอนอยู่ในบาลสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับและงานต่างๆของพัฒนาชุมชนของงานเกษตรแฟร์นะครับ เอาไปห้าเชือกผูกคอเลย ไปเมื่อโมเมื่อ อ่าตอนนี้เงินเป็นเป้เรากำลัง เอ็ม ที เอ็ม ที เอ็มสมัคร บอกภาษาอังกฤษ เอ็ม ที เอ็ม ที โอ้ อันนี้คือยำส้มโอนะครับแอมสมัครแอมสมัคร โอ้จัดได้สวยงามมากเมนูนี้สวยมาก สวยงามเนี่ย เนี่ยเมนูอาหารพื้นถิ่นอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ ยำส้มโอ
อันนี้ห้าสิบบาทสบายๆเลยเนี่ย
ทำไมกินไปเลยผมมีมือ
มาสิป้อน
อ่า
ป้อนป้อนครับ เอาป้อนป้อนกันเลี้ยงเลยจะได้
รักเอกอภรไม่น้อยรัก
ตอนนี้กำลังใช้ใจนะคะบรรบรรจง
อ๋อ mini heart ด้วย mini heart ด้วย